สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาตอบ Q&A นะคะ ก็คือหมิวจะมาตอบว่าหมิวไม่ได้รับติวนะคะ แต่หมิวขายหนังสือค่ะหมิวขายหนังสือแนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะหมิวขายแค่หนังสือนะคะหมิวไม่ได้รับติว แต่ถ้าพี่อยากให้หมิวช่วยจริงๆนะหมิวช่วยได้ค่ะ ก็คือช่วยแบบไหนก็คือหมิวก็เอาประสบการณ์หมิวนะคะ มาเล่าให้ฟังก็คือหมิวนะ จำไปทีละหน้าทีละหน้าแล้วก็ให้โอป้าสลับข้อถาม อันนี้ถ้าหมิวจะช่วยพี่เนาะพี่ก็อย่างเช่นพี่จำได้35ข้อ แล้ว ก็คือหมิวจะเปิดเสียงโอป้าที่หมิวอัดไว้นะคะ สลับข้อให้ แบบนี้ได้ค่ะ อย่างเช่นพี่จำได้ข้อ1ถึงข้อ35แล้วหมิวก็จะเปิดเสียงโอป้าที่หมิวอัดไว้ฟังก่อนที่หมิวจะสอบเนาะก็คือสลับข้อ 1ถึงข้อ35หมิวก็จะสลับข้อแบบว่าเปิดคลิปเสียงอ่ะเดี๋ยวหมิวเปิดคลิปเสียงให้ฟังว่าเป็นประมาณไหน
바른 소리라
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าอัดเสียงโอป้าไว้ฟังเนาะเพราะว่า ใจหลักในการสอบตรงก็คือต้องฟังเสียงคนเกาหลีให้ออกค่ะ แล้วก็จับ point ในโจทย์นั้นๆให้ได้ค่ะ การสอบตรงนะคะก็คือมันไม่มีเขียนมีแค่ถามตอบร้องเพลงชาติหนึ่งท่อนแล้วก็อ่านบทความ ใจหลักสำคัญก็คือฟังเสียงคนเกาหลีให้ออก แล้วก็จับ point ในโจทย์นั้นๆให้ได้ค่ะ นี่คือใจหลักสำคัญของมัน บางคนแบบว่าไม่บางคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเจอกรรมการเขาเรียกว่าพูดในลำคอ เจอกรรมการพูดในลำคอฟังยาก แต่ว่าถ้าเราฟังเสียงคนเกาหลีที่แบบว่าฟังเสียงคนเกาหลีบ่อยๆ มันจะชิน มันจะจับพอยต์ได้ ถ้าจะให้หมิวช่วยนะคะ ก็คือหมิวจะเอาคำถามในเล่มสีฟ้า สลับข้อถามค่ะหมิวก็จะเปิดอ่ะข้อ1ถึงข้อ35หมิวก็เอาข้อ10ขึ้นก่อนหมิวก็จะเปิด
백성을 가르치는 바른 소리라는 뜻으로 1443년 세종대왕이 만든 옛날 글은 무엇입니까?
หมิวก็จะเปิด
백성
เสียงโอป้าให้ฟังแล้วพี่ก็ตอบ อันเนี้ยถ้าทำแบบเนี้ยหมิวทำได้ค่ะ ถ้าทำแบบเนี้ยก็คือหมิวยินดีช่วยเลยค่ะ ช่วยแบบไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย อันนี้ถ้าแบบว่าพี่อยากให้หมิวช่วยจริงๆหมิวช่วยแบบนี้ได้ค่ะ ก็คือหมิวจะสลับข้อ พี่ไปจำมานะข้อ1ถึงข้อ35แล้วหมิวก็จะสลับข้อถามพี่หมิวก็จะเปิดเสียงคนเกาหลีให้ฟัง แล้วพี่ก็ต้องแบบว่าพี่ก็ตอบลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ถ้าจะให้หมิวช่วยหมิวช่วยได้ค่ะ ก็คือช่วยประมาณนี้หมิวช่วยได้ จะให้หมิวช่วยหมิวช่วยประมาณนี้ได้นะคะ ไม่เก็บตังค์นะคะ ไม่เก็บตังค์ไม่มีเสียค่าใช้จ่าย ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ เพราะว่าหมิวก็ขายหนังสือเนาะหมิวเข้าใจความรู้สึกนะ เข้าใจความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ เราไม่เคยสอบอ่ะหมิวนะหมิวก็ไม่เคยสอบหมิวก็สอบครั้งแรกหมิวก็แบบกังวลนะกังวลว่าจะแบบว่าจะเสียงกรรมการจะเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้กังวลนิดนึง แต่ว่าถ้าเราฟังแบบว่าฟังเสียงคนเกาหลีบ่อยๆ
을 가르치 는 바 른 소리 라는 뜻으로.
มันก็ช่วยได้นะคะ ถ้าฟังเสียงคนเกาหลีพูดในลำคอ ถ้าเราฟังออก ถ้าเราฟังแบบว่าคนพูดแบบเสียงแบบในลำคอได้ ก็คือถือว่าแบบเก่งเก่งนะ แต่ว่ามันต้องฝึกฟังเยอะๆ ฝึกฟังเยอะๆ ถ้าเจอคนที่พูดชัดๆช้าๆเนี่ยโอเค แต่ถ้าเจอกรรมการพูดแบบในลำคอฟังยากมากเลยนะ ใจหลักในการสอบตรงก็คือฟังเสียงคนเกาหลีให้ออกค่ะ ถ้าใครแบบว่าซื้อหนังสือกับหมิวไปแล้วนะคะ แล้วอยากให้หมิวช่วยทักมาได้เลยค่ะหมิวยินดีค่ะหมิวยินดีช่วย ช่วยก็คือ ถ้าจะให้หมิวช่วยจริงๆหมิวจะว่างช่วงประมาณ2 ทุ่มค่ะ ว่าง2 ทุ่ม3 ทุ่ม ช่วงเช้าหมิวไม่ว่างเพราะว่าหมิวแพ็คของนะคะ ถ้าจะให้หมิวช่วยหมิวช่วยช่วง2 ทุ่ม3 ทุ่มค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี ยินดีช่วยนะคะหมิวก็เอาเนื้อหาในหนังสือนี่แหละมาถามหมิวก็สลับข้อเนี่ยสลับข้อแล้วหมิวก็มีข้อสอบจริงด้วย ข้อสอบจริงมันก็จะมีอยู่เล่มใหญ่มีค่ะ มันก็จะมีแปลกๆก็คือมันไม่มีในเล่มเล็ก แต่มันมีในเล่มใหญ่มันก็มีนะคะ ข้อสอบจริงในเขตนั้นๆหมิวก็ขายนะหมิวก็ทำขายเหมือนกันแล้วก็หาคำตอบให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าอยากให้หมิวช่วยทักมาได้นะคะ ยินดีค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า